วันนี้ผมจะมาเล่า ชีวิต ของคนที่ประพฤติผิดในกามนะครับ ว่าการผิดศีลข้อ3นั้น ไม่ได้ส่งผลร้ายแค่ผู้กระทำเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลไปถึงคนในครอบครัว ให้ได้รับความลำบาก นะครับ ดังเช่นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง สมมติว่าชื่อเอนะครับ พ่อของเอนี่ทำงานราชการ มีชาติตระกูลดี ส่วนแม่ของเอนั้นเป็นครู เอมีพี่สาวต่างพ่ออยู่คนหนึ่ง ทั้งสองก็รักกันมาก เหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนพี่น้องสายเลือดเดียวกัน ครอบครัวเอมีความสุข แต่ก็ไม่นานนัก พ่อของเอก็ออกจากราชการ มารับเหมาก่อสร้าง ครอบครัวเอจึงใช้เงินของแม่เป็นหลัก และแม่เอก็ทำงานหนักจนไม่มีเวลาดูแลทรัพย์สินต่างๆด้วยตนเอง และโดยวางใจให้พ่อเอเป็นคนดูแล แม่ของเอมีพี่สาวแท้ๆคนหนึ่ง เมื่อแม่เอได้มรดกจากคุณยายแล้ว ได้เป็นที่ดินแปลงหนึ่งในกรุงเทพ เนื้อที่ประมาณ2 ไร่ ป้าของเอก็ไม่พอใจมาก ป้าก็อาศัยช่วงที่แม่ของเอทำงานหนักเนี่ยไปคุยกับพ่อของเอบ่อยๆแล้วก็ยุให้พ่อเอสร้างตึกแถว เมื่อพ่อของเอเห็นพ้องกับป้า พ่อจึงแอบสร้างตึกแถวด้านหน้า จำนวน23ห้องร่วมกับป้า แม่เอมารู้ภายหลังเมื่อ ตึกนั้นได้สร้างเสร็จไปแล้ว หลังจากนั้นพ่อเอก็หลอกให้แม่ของเอนั้นเอาที่ไปขายฝาก เพื่อสร้างตึกด้านหลังอีก เมื่อได้เงินจากการขายฝากพ่อของเอก็เอาไปสร้างตึก แต่สร้างไม่เสร็จทุกห้อง เพราะว่า พ่อของเอนั้นเอาเงินไปทำอย่างอื่น แล้วแม่เอก็ไม่เคยได้เงินคืนเลย ต่อมาไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของพ่อเอ เธอเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร ซึ่งพ่อของเอนั้นชอบไปนั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์เป็นประจำ พ่อนั้นหลงรักผู้หญิงคนนี้มาก จนในที่สุด ผู้หญิงคนนี้ก็กลายมาเป็นเมียน้อยของพ่อเธอเต็มตัว เช้าวันหนึ่ง ก่อนแม่เอจะออกไปสอนหนังสือเอก็เห็นพ่อกับแม่ที่ทะเลาะกันเสียงดัง ในมือพ่อก็ มีเอกสารอยู่ เอได้ยินพ่อบังคับแม่ว่ามึงจะเซ็นหรือไม่เซ็น ไม่ แม่ยืนกรานไม่ยอมเซ็นเอกสาร <coughs> พ่อก็ตบตีแม่ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหลายครั้ง <coughs> บางครั้งพ่อก็ข่มขู่ แล้วก็หลอกล่อเรื่อง บอกหลอกว่าจะแบ่งเงินที่ได้จากการขายที่ดิน สุดท้าย แม่ของเอก็ต้องยอมเซ็นเอกสารยกที่ดินจำนวน2 ไร่ ที่เป็นมรดกของคุณยายนี่ให้กับพ่อของเอ พอได้ที่ดินไปแล้วพ่อของเอก็บอกว่าจะเอาไปขายฝากเพื่อจะนำเงินมาสร้างตึกแถวในที่ดินเพิ่มขึ้น พ่อทำสัญญาว่า ถ้าขายตึกแถวได้แล้วจะยกเงินให้แม่เอเป็นจำนวนเงิน10 ล้านบาท <coughs> แล้วก็ ยกให้เออีก10 ล้านบาท ปรากฏว่า พ่อของเอนั้นเอาที่ดินไปขายฝากไว้กับคนแรก 500,000 บาท ต่อมาเปลี่ยนเป็นขายฝากกับอีกคนหนึ่ง เป็นเงินถึง30 ล้านบาท และจับปัจจุบันนี้ ที่ดินก็หลุด ไปเป็นของคนขายฝากเรียบร้อยแล้ว พ่อเอนั้นได้เงินมามากพอสมควรแต่ว่าก็เอาไปให้เมียน้อยจนหมด ส่วนเมียน้อยตอนนี้ ยังมีตึกแถวก็มาเก็บค่าเช่าตึก มาหาประโยชน์จากที่ดินของแม่เอ ทำให้เมียน้อยของพ่อเนี่ยมีฐานะร่ำรวย พ่อของเอกับเมียน้อยเอาเงินล้านไปถลุงซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน มีทองหยองใส่ พ่อเอาไปเล่นการพนัน สุดท้ายก็เสียการพนันจนหมด เมื่ <coughs> อพ่อตัดสินใจไปอยู่กับเมียน้อยเต็มตัวแล้ว เอกับแม่ กลับได้เงินจากการเซ็นยกที่ดินให้พ่อเพียง 100,000 บาทเท่านั้น และทั้งสองก็ไม่เคยได้เงินทองอะไรอีกเลย เอต้องอยู่กับแม่ ในตึกเก่าๆต้องอดทน เพราะไม่รู้ว่าจะต่อสู้ยังไง เคยจ้างทนายฟ้องพ่อ ก็โดนทนายหลอกกินเงินไปไม่รู้สักกี่คน <coughs> จึงหมดทุกอย่าง อยู่แบบเงียบๆคนในละแวกบ้านก็ดูถูกเหยียดหยามว่า ครอบครัวของเอนั้นไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ได้เป็นเจ้าของที่แล้ว เพราะพวกเขาก็เข้าข้างนายทุน เข้าข้างนายทุนที่พ่อเอาที่ดินไปขายฝากเพื่อที่จะให้ตัวเองได้อยู่ในตึกแถว สำหรับเอนั้นเมื่อผู้นำครอบครัวที่ควรจะเป็นหลักยึดนั้น กลับยึดเหนี่ยวไม่ได้ซะแล้วชีวิตก็เริ่มเซซวน จนพลาด ไปตั้งท้องมีลูกกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ถึงจะเป็นความผิดพลาดแต่เอก็ไม่ได้ทำแท้ง แม้จะเลิกกับสามีแต่เอก็ ตั้งใจเลี้ยงลูกเป็นอย่างดี ชีวิตของเอไม่ได้พบเจอกับความยากลำบากเพียงเท่านั้น วันหนึ่งพี่สาวต่างแม่ ที่เอรักมากเล่าให้ฟังว่า สามีไปมีเมียน้อย แต่เธอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เธอไปตามหาในสถานบันเทิงและที่อื่นๆจนกระทั่งว่าเธอต้องประสบอุบัติเหตุ จากการขับรถไปตามสามี อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เธอเสียขาไปข้างหนึ่ง โดยไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วเมียน้อยก็อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับเธอนั่นเอง เป็นช่างเสริมสวยที่ สามีของเธอไปตัดผมอยู่เป็นประจำ ต่อมาสามีขอหย่ากับเธอไปอยู่กับเมียน้อยอย่างเต็มตัว พี่สาวของเอนี่ต้องออกจากงาน ส่วนแม่ของเอก็ป่วยเป็นโรค เส้นเลือดในสมองแตก แม้โชคดีจะไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แต่กลับส่งผลด้านจิตใจ แม่ของเอก็ กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวช เอก็เลยต้องมากลายเป็นเสาหลักของครอบครัว แม้ว่าเอจะทำงานในองค์กรที่มั่นคงแต่ก็เงินเดือนก็ไม่มากนัก อีกทั้งครอบครัวของเอก็มีหนี้สินเยอะ เพราะเมื่อมีเงินไม่พอใช้ก็ต้องไปกู้ไปยืมมาก่อน พอเงินเดือนออกก็นำไปใช้หนี้ พอเงินไม่พอก็ไปกู้มาอีก วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ที่ยังพออยู่ได้ก็เพราะยังมีเงินบำนาญของแม่ ปัจจุบันนี้พ่อของเอเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคหัวใจ เอบอกว่า ขออโหสิกรรมให้กับพ่อ แล้วก็คิดได้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นทั้งหมดมีจุดเริ่มจากการผิดศีลข้อ3ของคนคนหนึ่ง ซึ่งไม่เพียงส่งผลร้ายต่อตนเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่ออีกหลายๆชีวิต หลายๆคนในครอบครัวให้เกิดความทุกข์ตามๆกันไปด้วย ตอนนี้ ข่าวเรื่อง การ ผิดศีลข้อ3นะครับการนอกใจการมีชู้เนี่ยมีเกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน ออกข่าวทั้งในโทรทัศน์ ทั้งใน โลกโซเชียลต่างๆนะครับ วันก่อนนั้น ผมได้ดูข่าวที่เชียงใหม่ ในข่าวนั้น หนุ่มใหญ่วัย54 ปีที่เชียงใหม่ เกิดความแค้นเมียสาวคราวลูก ที่หนีไป อยู่กับผู้ชายคนใหม่ แล้วก็ทิ้งลูกยังเล็กไว้ให้เลี้ยง สามีก็ไปดักรอ แล้วก็เจอภาพบาดตาบาดใจ ผัวใหม่ขี่รถ มาส่งเมียเลยฟาดด้วยท่อนเหล็ก ฟาดอย่างไม่ยั้งจนกระทั่งว่าเมียนั้น ตายคาที่นะครับ นี่คือข่าวที่เชียงใหม่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ สถานที่ ที่เอื้ออำนวยให้ทำผิดศีลข้อ3นั้นเยอะเหลือเกิน อย่างเช่น รีสอร์ท โรงแรมม่านรูดต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น อย่างกระดอกเห็ดนะครับ คนที่ประกอบกิจการ โรงแรมม่านรูดนี่ความจริงมันก็เป็นบาปนะครับ อาชีพอย่างนี้ ไปเท่ากับไป เอื้อ ให้ผู้คนในสังคมเนี่ยกระทำผิดศีลข้อ3เนี่ย ศีลนี่สำคัญครับศีลนี่สีเลสีลังนี่แปลว่าปกติการรักษาศีลก็คือ การทำให้ชีวิตเรานั้นมีความเป็นปกติ ถ้าผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย ถือว่าไม่ปกติแล้วชีวิตไม่ปกติ นะครับ คนเราจะมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาคนเราจะมีโภคทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติก็เพราะศีล สีเลนิพุติงยันติ เราจะพบกับความสงบสุขหรือ มีโอกาสได้บรรลุนิพพาน ก็เพราะศีลเป็นเหตุ การทำผิดศีลข้อ3นั้นมีแต่จะทำให้ชีวิตนั้นตกต่ำ หาความสุขไม่ได้ เมื่อครอบครัวแตกแยกเกิดเป็นเหตุให้ลูกขาดความอบอุ่น มีปัญหามากมายตามมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องกินเรื่องงานชีวิตก็ไม่มีความสุขจิตใจก็ย่ำแย่ ปัญหาก็แก้ไม่ได้ทีนี้วุ่นวายกันไปหมด นี่คือสังคมปัจจุบันที่ คนส่วนใหญ่ขาดศีลธรรม ศีลธรรม ที่ว่านี่ก็คือศีลห้านั่นเอง การละเว้นสิ่งที่ชั่วห้าอย่างก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่รังแกสัตว์ ไม่ลักเล็กขโมยน้อยไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่นหรือว่าคบชู้สู่ชายไม่โกหกหลอกลวงไม่พูดให้ร้ายพูดจาส่อเสียด และก็ไม่ดื่มสุรายาเมาหรือว่าสิ่งเสพติดต่างๆนะครับ ถ้าเราเว้นสิ่งไม่ดีห้าอย่างนี้ ชีวิตก็จะมีแต่ความเป็นปกติมีความดีงาม มีความสงบสุขร่มเย็น อยู่ที่ไหนก็มีคุณค่าทั้งต่อครอบครัวและชุมชนแหละครับ
I've tried so many times to just move on, say goodbye, but I'm left here waiting on your call, trying so hard not to fall down the hole you dug for me, then pushed me in with our memories, covered us up to try to forget the life we lived that you just left. Every other thought I have is about you. I'm wanting so bad to forget the way you kiss me. Try my best to just breathe in, breathe out, get through the day, not let myself get away from. But my mind won't stop thinking, and I'm here picking up the pieces that you left for me to hold, to help me not feel so alone. But the thought of you is driving me insane. I'm all messed up, I can't walk away. Feels like I'm slowly going crazy.